ความเอ่ยความสุข ใครๆทุกคนชอบเจ้าเฝ้าวิ่งหา แกก็สุขฉันก็สุขทุกเวลา แต่ดูหน้าตายแห้งยังแคลงใจ ถ้าเราเผาตัวตัณหาก็น่าจะสุข ถ้ามันเผาเราก็สุขหรือเกรียมได้ เขาว่าสุขสุขเน้ออย่าเห่อไป มันสุขเย็นหรือสุขไม่ให้แน่เอ่ย ขอเจริญสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความผาสุกความสงบแห่งจิตแห่งใจ ความเป็นผู้มีสติปัญญามีจิตใจอันหนักแน่นมั่นคง บนความสงบระงับ จงบังเกิดมีแก่โยคีบุตรพลมวลมิตรพี่น้องเราท่านทั้งหลายผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมณโอกาสนี้โดยทั่วกัน ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นช่วงเวลาที่เราจะ อบรมจิตของเรา เพื่อให้มันรู้จัก อะไรรู้จักชีวิตเราตามความเป็นจริง อะไรอะไรก็ตามที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ทั้งหมดเลยนะ มันเรื่องชีวิตทั้งนั้นเรื่องความ ที่เราจะต้องรู้จักตัวเองทั้งนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุญเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนา บุญกิริยาวัตถุ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกรรมฐานเรื่องอะไรก็ตามทั้งหมดเลยนะ มันรวมลงอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องอบรมจิตนี่ไม่ให้มันมีความทุกข์เท่านั้นเอง ทำไมเราต้องปฏิบัติธรรมกัน ก็เพราะว่ามันไม่มีความสุขนี่แหละมันหาความสุขไม่ได้ มันเป็นทุกข์ ทุกข์มากทุกข์น้อยนี่อีกเรื่องหนึ่ง แต่โดยสรุปแล้วมันทุกข์ทั้งนั้น ไม่มีใครสุขหรอกนะถ้าจะเอากันจริงๆนะ มีพวกสุขก็คือพวกหลงเท่านั้นเองมีสองพวกหนึ่งพวกที่หลงหลงว่ามันมีจริงเป็นจริง หลงไหลใฝ่ฝันว่ามันสุขจริงๆแล้วไม่นานสิ่งนั้นก็เปลี่ยนแปลงสุขทั้งหลายที่ว่าก็เปลี่ยนหมดก็เป็นทุกข์อีก อีกพวกหนึ่งพระอริยเจ้า พระอริยเจ้าท่านไม่ไปสุขไปทุกข์กับมันอีกแล้วท่านเห็นมันท่านก็เลยเป็นสุขอย่างอมตะ ที่เรียกว่านิพพานังปรมังสุขขังความสุขที่แท้จริงคือความสุขที่เห็นความเกิดดับ ความถอนอัตตาตัวตนถอนความเป็นเราของของเราออกจากทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตนี้แหละ นู่นแหละคนเดียวอีประเภทนั้นอันนั้นสุขแน่นอนนอกนั้นไม่มีหรอก ไอ้พวกที่หลงหลงว่ามันสุขสุขอยู่เนี่ยมันสุขพัฒนา นี่มันสุขแป๊บเดียวมันสุขไหมแบบเมื่อกี้ ที่กลอนว่ามันสุขไหมมันไม่ใช่สุขขอไข่มันสุขกอไก่ แล้วเราไปคิดเอาเองว่า ถ้าเราถามตัวเราเองมันตกลงชีวิตนี้มันสุขหรือทุกข์ ลองถามตัวเองว่ามันสุขหรือทุกข์ ถ้าใคร รู้สึกว่าชีวิตนี้มันคือความทุกข์นั่นแหละคนจะเห็นธรรมนะ คนรู้จักความจริงนะ คนเห็นว่าโลกและชีวิตนี้คือความทุกข์นั่นแหละคนเข้าสู่กระแสธรรมแล้วนะ ใครยังมองโลกในแง่สุขนิยมอยู่เห็นแต่ความสุขในโลกใบนี้ตลอดกาล นั่นแหละคนเห็นผิดแล้วนะ <laughs> คนไหนที่เห็นว่าชีวิตนี้มันโอ้มันทุกข์จริงๆนะ ผิดไหม มันผิดไหม ก็โลกนี้มันเป็นความทุกข์เราจะมาบอกว่า โอ้โหทำไมชีวิตกูทุกข์จังทุกวันทุกวันเราได้ยินแต่คำบ่น ได้ยินแต่ทุกคนบ่นมันไม่สบายใจเลยมันทุกข์โอ้เป็นอย่างยังทุกข์ยังยากเลยเนาะ <laughs> บ่นกันทุกวัน ไม่ใช่แต่เราคนอื่นก็บ่นเราเองก็รู้สึกว่าชีวิตฉันมันโอ้มันทุกข์ระทมขมขื่น กูเกิดมาอาภัพอับโชคเหลือเกิน <laughs> อาภัพอับโชคไร้วาสนาบารมีเหลือเกินในชีวิตกูเนี่ย มันมีแต่อย่างนี้ทั้งนั้นแหละไอ้รวยล้นฟ้ามันก็บ่นแบบนี้แหละ มันก็บ่นแบบเดียวกับที่เราบ่นกันนี่แหละ เราก็นั่งลองดูอาจารย์ก็เดินขึ้นมาเมื่อกี้มันก็มันไม่ผิดหรอกนะ มันไม่ผิดหรอกที่เรารู้สึกทุกข์เพราะว่าโลกนี้มันคือความทุกข์พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสว่ามันคือความสุขนะ อริยสัจธรรมสี่ประการความจริงอันหนึ่งคือความทุกข์ ชีวิตนี้คือทุกข์นะ ทำไมพระพุทธเจ้าจึงมองชีวิตแบบนั้นเพราะเห็นว่าทุกอย่างมันอะไรที่มันไม่เที่ยงมันจะไปสุขได้ยังไง มันไม่มีอะไรเที่ยงสักอย่างไม่มีอะไรแน่นอนสักอย่างมันจะให้เราสุขตรงไหน พระพุทธเจ้าท่านก็เลยเห็นว่าเนี่ยมันไม่เที่ยงแล้วมันก็เลยเป็นทุกข์ มันทุกข์เพราะมันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลง อะไรล่ะมันเปลี่ยนแปลง อะไรก็ตามที่มันอาศัยเหตุปัจจัย ประชุมกันขึ้นหรือมันอาศัยซึ่งกันและกันเกิดขึ้นแล้วมันทุกข์หมดนั่นแหละ ทุกข์หมดทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นเรามาเกิดอยู่ในโลกของความทุกข์เราจึงไปหนีมันไม่ได้หรอกปฏิเสธมันไม่ได้เพราะโลกนี้คือความทุกข์ต้องยอมรับความจริงให้ได้ว่านี่คือความทุกข์นะ ชีวิตนี้คือความทุกข์นะที่เรามาเกิดเนี่ยมองชีวิตในแง่ความจริงว่านี่คือความทุกข์เมื่อเห็นว่านี่ชีวิตนี่ความทุกข์ไอ้ที่มันไม่ทุกข์มันมีบ้างไหมจะทำยังไงที่มันไม่ทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านก็ดำริอย่างนี้แหละ ท่านจึงออกบวชเพื่อแสวงหาวิธีที่จะต้องไม่ทุกข์กับมันอีกแล้ว เลยเรียกว่าพระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้วิธีที่จะไม่ทุกข์ จำเดิมจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ปรินิพพานตรัสรู้ตั้งแต่วัน15ค่ำเดือน6วันเพ็ญ15ค่ำเดือน6จากออกบวชไปแล้ว6ปี พระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้จากวันนั้นมาท่านไม่เคยมีความทุกข์อีกเลย ไม่เคยมีความทุกข์แม้แต่นิดเดียวนะ แม้ร่างกายพระองค์ตอนไปชรา ตอนทรุดตอนโทรมตอนชราลงมาเนี่ย มันจะเจ็บจะป่วยท่านก็ไม่ได้ทุกข์นะ มันเป็นเรื่องของกายกายสังขารนี้เป็นกายมันประชุมมันมีเหตุปัจจัยเป็นสังขารธรรม สังขารธรรมนี้มันเป็นอาศัยเหตุปัจจัยประชุมขึ้นด้วยดินน้ำลมไฟ อากาศธาตุวิญญาณธาตุประชุมกันอยู่ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อมีอากาศธาตุวิญญาณธาตุเมื่อธาตุประชุมกันอยู่ ความทุกข์มันก็ต้องเกิด มีอันหนึ่งก็คือนิพพานธาตุไม่มีความทุกข์เลยจิตพระองค์เข้าไปสู่นิพพานธาตุคือความว่างเปล่าคือสุญญตาไปแล้ว จึงไม่มีอะไรทำให้เป็นทุกข์ได้อีกแล้ว ทีนี้มาถึงพวกเราทั้งหลาย จึงไม่แปลกหรอกที่เราเห็นชีวิตทุกคนเนี่ยมีความทุกข์กันหมดแล้วแหละ ยกเว้นพวกพระเรานะ พระหนุ่มๆน้อยๆนี่ที่เข้ามาบวชนี่ไม่ได้คิดว่าชีวิตนี้มันคือความทุกข์นะ คิดว่ามาบวชเอาบุญ มาบวชเอาบุญให้คนนั้นมาบวชเอาบุญให้คนนี้ มาเอาบุญอย่างนั้นอย่างนี้เราคิดแค่นั้นนะเราไม่ได้ต้องการพ้นทุกข์นะ ที่จริงแล้วไม่ถึงเป้าหมายไม่ถึงเป้าหมายในพุทธศาสนาเลย พุทธศาสนาอยากให้รู้จักชีวิตตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นการมากระทำอย่างนี้ของพวกเรามารักษาศีล น้อมก็มารักษากายวาจาให้เรียบร้อยเนี่ยเป็นศีล ภาวนาให้ใจนี้มันหนักมันแน่นมันมั่นมันคงให้ใจมันสงบนี่เรียกว่าสมาธิ มีอารมณ์เดียวให้ใจมันมั่นคงใจมันไม่มั่นคงมันเลยไม่สบายใจ มันก็คิดเรื่องโน้นมันก็คิดเรื่องนี้เดี๋ยวก็ไปตรงนั้นตรงนี้ นี่มันไม่สบายใจ มันไม่มีสมาธิ นั่นเราก็มาทำให้มันมีสมาธิกัน ทำไมต้องอบรมสมาธิเพราะว่าสมาธินี้ความสงบนี้เท่านั้นเอง ที่จะทำให้สติปัญญาเกิดได้จะทำให้ปัญญานี้ เห็นแจ้งตามความเป็นจริง ว่านี่คือทุกข์ชีวิตนี้คือทุกข์ มันมีเหตุของมัน ถ้าเราไม่มีสมาธิเราจะไม่รู้จักเหตุของความทุกข์เลย เราเลยต้องมาอบรมสมาธิภาวนาเนี่ยเพื่อให้มันรู้จักเหตุของทุกข์ว่าอ๋อทุกข์ทั้งหลายมันเกิดจากตัณหา มันเกิดจากความต้องการและความไม่ต้องการของเรา มันเกิดจากความเกาะความเกี่ยวความยึดความติดนี่เองมันเป็นอุปทาน ตัณหาทั้งสามนี่แหละพูดกันให้สั้นกว่านั้นเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เมื่อเราเผาตัวตัณหาซะละกิเลส อาตาปีมีความเพียรเผากิเลสให้ร้อนทั่วเอาเผากิเลสเผาความอยากและความไม่อยากของเรา ให้มันไหม้ให้มันเกรียมให้มันสุกให้มันวายวอดไปซะ ใจเราจะได้สบายสักทีมันไม่สบายเพราะมันเองเพราะความพอใจและไม่พอใจและความเข้าไปยึดมันนั่นคือเราคือของของเรานี่แหละ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์มันถึงจะรู้ถ้าไม่มีสมาธิไม่เห็นหรอกไม่รู้เรื่องเลยนะ ไม่รู้จักสมาธิเนี่ยไม่รู้จักตัวเองเลยนะ ทำไมถึงไม่รู้จักตัวเองมันไม่รู้จักตัวเองตามความเป็นจริงพวกเรารู้หมดแต่แหละว่าเราคือใครกายสังขารจิตสังขารที่เป็นยังไง พอรู้อยู่รู้ว่านี่คือชีวิตของฉัน บางคนก็ถึงขั้นกับว่าชีวิตมันเป็นของฉันฉันเป็นคนเลือกอยากทำอะไรฉันก็จะทำ <laughs> ขนาดนั้นก็มีนะ ฟังดูเหมือนว่ามันจะรู้จักชีวิตแต่ที่จริงไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องเลยรู้แต่ตัณหานั่นแหละ ฉะนั้นการมากระทำอย่างนี้เพื่อรู้จักตัวเองรู้จักชีวิตตามความเป็นจริง ต้องเฝ้าดูชีวิต ต้องเฝ้ามองชีวิตกาย กับใจสองอย่างนี้เท่านั้นนะ ตอนนี้เรากำลังดูกายก็ฟังกันไว้บ้างนะที่เรามาทำอย่างนี้เพื่อให้มันรู้จักนะ ตั้งสติน้อมใจเข้ามา อย่าปล่อยให้ใจมันเตลิดเปิดเปิงอย่าปล่อยให้จิตนี้มันฟุ้งออกไปข้างนอก อย่าปล่อยให้จิตนี้มันฟุ้งออกไปมันอยู่กับปัจจุบันขณะ กำหนดมันสักหน่อยหนึ่งตั้งสติไว้สักหน่อยหนึ่งตั้งสติที่เท้าขวาเท้าซ้ายไว้สักนิด ขวาหนอ ซ้ายหนอตั้งสติให้ดี ทำไมถึงต้องทำอย่างนี้ให้รู้จักกับความคิดให้รู้จักกับจิตให้รู้จักกับอารมณ์ อารมณ์ก็คือเวทนานั่นแหละอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์อารมณ์พอใจไม่พอใจดีใจเสียใจ อีกอันหนึ่งคือธรรมอารมณ์อารมณ์คือ ความคิดเราจะได้เห็นความคิดของเรา อ๋อมาดูอย่างนี้ใจนี่มันไม่อยู่กับเราเลยตัวนี้ พวกเราในใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่นะ มันเวลาเราพูดเราก็พูดออกว่ามีหัวใจก็ตายเท่านั้นตัวที่จริงนะมันไม่อยู่นะ มันไม่อยู่นะมันลักหนีไปเที่ยวเรื่อยนะ ใจมันไม่ได้อยู่กับกายนะมันไปหาใครไม่รู้ ไปหาคนที่เรารักไปหาคนที่เราเกลียด วิ่งไปหาเรื่องงานเรื่องการเรื่องบ้านเรื่องช่องเรื่องไหนก็ไม่รู้มันไป พระเณรเราไปวิ่งเล่นอยู่บ้านกับเขาตรงนั้นจิตนะ ใช่ไหม มันไปวิ่งเล่นอยู่ในบ้านได้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จัก วิธีการทำอย่างนี้เพื่อให้มันรู้จัก เพื่อให้มันเกิดสมาธินั่นแหละเราจะได้รู้จักว่าชีวิตนี้คือความจริงความจริงคือความทุกข์โอ้นี่มันก้อนทุกข์นะ ตั้งแต่ผมถึงเล็บเราเนี่ยมันก้อนทุกข์ชัดๆเลยนะ ไอ้ตัวจิตนี่ก็เป็นตัวทุกข์ชนิดหนึ่ง แต่มันมีตัวไม่ทุกข์อยู่นะอะไรไม่ทุกข์สติปัญญาตัวสมาธิตัวนั้นนะที่เราต้องปลุกขึ้นมาที่เราต้องอบรมขึ้นมาให้มันเห็นความจริง พอเราเห็นความจริงเมื่อไหร่ยอมรับความจริงเห็นความจริงเป็นธรรมชาติธรรมดา มันปล่อยมันปลดมันปลงมันละมันวางได้นั่นมันก็หมดทุกข์แล้ว เราจะหนีไปอยู่ไหนโอ้อยู่กับลูกก็บ่สบายใจอยู่กับผัวก็บ่สบายใจกับเมียก็บ่ดี ทำงานก็ไม่สบายใจค้าขายก็ไม่ดีทำอะไรมันก็ไม่ดีไม่สบายใจไปหมดเลย มันเรื่องอะไร ตกลงมันเรื่องอะไรมันเรื่องยอมรับไม่ได้นะ เรื่องตัณหาเรื่องเราอยากจะให้มันเป็นอย่างนี้มันไม่เป็น มันไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้มันเสือกเป็นนี่อันนี้มีปัญหาเลยนะ เรายอมรับมันไม่ได้เราไม่รู้จักความเป็นจริงความเป็นจริงคือมันเป็นของมันอย่างนี้ สิ่งทั้งหลายเราจะเกิดหรือไม่เกิดมันก็เป็นอย่างนี้แหละโลกมันเป็นของมันอย่างนี้จะให้ทำไงโลกมันไม่เที่ยงโลกมันเป็นทุกข์โลกมันเป็นอนัตตาใครมาบังคับเอาไม่ได้หรอก ใครจะมาทำให้โลกมันหยุดหมุนใครจะมาทำให้เวลามันหยุดนิ่งได้มีไหม ไม่มีมันเป็นของมันอย่างนี้แหละเดี๋ยวก็ค่ำเดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวพวกเราก็นอนเดี๋ยวก็ตื่น เดี๋ยวก็ตื่นเดี๋ยวก็ไปทำงานเดี๋ยวก็กลับมานอน เดี๋ยวก็ตายกันแล้วในทีนี้ นี่มันเป็นความจริงอย่างนี้ใครจะมาเปลี่ยนมัน ใครจะมาเปลี่ยนมันเปลี่ยนไม่ได้มันต้องมารู้จักความจริงเหล่านี้หมดเลยใจเราถึงจะได้ไถ่ถอนออกจากความทุกข์จากความยึดความติดทั้งหลาย นี่เพื่อให้รู้จักอย่างนี้รู้จักกับอารมณ์รู้จักกับจิตรู้จักกับความคิดและวางความคิด ไม่เป็นเจ้าของความคิดไม่เป็นเจ้าของความรู้สึกใดๆรู้กับมันเฉยๆไปอย่างนี้แหละ เรียกว่าสติปัญญานี่เป็นอมตะสุขอย่างแท้จริงเป็นความสุขจริงๆไม่ใช่ความสุขที่มันต้องขึ้นขึ้นลงลง สุขสุขทุกทุกดีใจเสียใจวุ่นวี่วุ่นวายอยู่นี่ เดี๋ยวดีเดี๋ยวถูกเดี๋ยวผิดอยู่นี่มันไม่ใช่มันถูกไปหมดเลยถ้าจิตมัน เห็นธรรมชาติธรรมดาที่เราไม่เผลอ ด้วยเหตุนี้แหละเราก็เลยต้องอบรมจิตกันบางคนไปนั่งสมาธิก็เพื่อให้รู้จักเรื่องนี้นะ ไม่ใช่ไปนั่งสมาธิเอาอันอื่นนะมันเป็นอย่างอื่นมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่นะมันรู้จักชีวิตจิตใจนี่นะ ดูลมดูให้มันรู้จักกายมันรู้จักใจตามความเป็นจริงรู้จักความคิดความปรุงแต่งความรู้สึก นั่นแหละเราถึงจะเป็นผู้ฉลาดตามพุทธศาสนา นั่นแหละเราจะทุกข์มันจะถึงค่อยๆบรรเทาลงค่อยๆลดลงลดลงทุกข์มันถึงจะหมด ทำไมมันถึงหมดเพราะเรารู้จักถ้าไม่รู้มันไม่หมดหรอกไม่รู้มันจะไปวางตรงไหน จะไปละอะไรจะไปปล่อยอะไรมีแต่จะวิ่งเข้าหามันที่ พวกเรานี่นะมันหลงโลกนะ อาจารย์เคยพูดบ่อยว่าพระพุทธเจ้าเคยทรงตรัสว่า ดูก่อนสูเจ้าทั้งหลายจงมาดูโลกนี้อันดุจตระการดังราชรถ บุคคลผู้โง่เขลาย่อมหมกอยู่ส่วนผู้รู้หาข้องไม่ นั่นหมายความว่าคนโง่คนเขลามีมากแต่ผู้รู้มีน้อย คนโง่คนเขลาจึงหลงโลกหลงชีวิตนะครับพวกเราหลงไปหมดหลงอะไรบ้าง ผู้ชายก็หลงผู้หญิงผู้หญิงก็หลงผู้ชาย หลงว่าชีวิตมันคือความสุขหลงว่านี่แหละมีครอบมีครัวมีผัวมีเมียมีลูกมีเต้า หลงทรัพย์สินสมบัติเงินทองหลงข้าวหลงของคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด หลงลาภหลงยศหลงว่ามันมีอยู่จริงเป็นจริง มันก็น่าหลงนี่จริงๆนะ เพราะในบาลีบอกว่าเธอจงมาดูสู่เจ้าทั้งหลายจงมาดูโลกนี้อันดุจตระการดังราชรถ โอ้มันตระการตามันน่าหลงน่าลุ่มน่าหลงมาก แต่ผู้รู้หาข้องไม่คนผู้รู้แล้วเห็นมันธรรมชาติธรรมดาแล้วเห็นของปลอมนะ เห็นมายาเห็นความจริงของมันว่ามันคือความไม่จริง มันคือมายามันคือความหลอกลวง สติปัญญาไปเห็นแล้วก็เลยไม่หลง ทีนี้พวกเรานี่หลงนะมันน่าหลงนะ ชีวิตในโลกนี้มันน่าหลงนะ สำหรับผู้รู้ไม่น่าหลงหรอกเห็นว่าชีวิตนี้มันของน้อยของนิดหน่อยรวดเร็ว อยู่ๆไปก็เดี๋ยวอยู่ประเดี๋ยวประดาวยิ่งเฒ่ายิ่งแก่ไปเรื่อยนะพวกเรา ถึงแล้วนะถึงสมัยที่เราจะต้องมองชีวิตตามความเป็นจริงแล้ว ชีวิตนี้ประชุมกันเข้าด้วยอวัยวะน้อยใหญ่มาดูมันบ้างนะมาดูมันบ้าง ถอนสักกายทิฏฐิความเห็นผิดออกซะบ้าง มีผมมีขนมีเล็บมีฟันมีหนังมีเนื้อมีเอ็นมีกระดูก เยื่อในกระดูกมีม้ามไตตับปอดไส้ใหญ่ไส้น้อย หัวใจอาหารใหม่อาหารเก่า อวัยวะน้อยใหญ่นี่โอ้ยเดินไปนี่มันแขวน ไปดูหนังเรื่องกระสือไหมนั่นแหละข้างในมันห้อยอย่างนั้นนะ ตับไตไส้พุงเราเนี่ยมันโอ้จักอะไรเป็นอะไร มันทำงานอยู่ตลอดชีวิตนะ มันทำงานไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเหมือนเรานะ ไม่มีอวัยวะส่วนไหนหยุดทำงานนะเราหลับไปแล้วมันก็ยังทำหัวใจก็ยังเต้นอยู่ ลมหายใจมันก็ยังมีอยู่ ไตปอดตับอะไรมันทำทุกอย่างเลย น้ำที่อยู่ในตัวนี่ก็เหมือนกันดู ขี้เสลดหนองเลือดไขมันมันข้นน้ำลายน้ำมูด พูดอุจจาระปัสสาวะน้ำตาไขมันเปลวมันทั้งหลาย เต็มอยู่ในเลือดในตัวเรามีแต่ของสกปรก คนอื่นก็เป็นแบบนี้นะนี่เป็นแบบเรานี่แหละ และกายนี้ก็ค่อยทรุดค่อยโทรมใช้มันไปใช้งานทุกวันทุกวัน มันจะไม่เหลืออะไรรถเราออกมา5 ปี 10 ปีมันยังพังพินาศมาแล้ว นี่มันคนนะเนี่ยมันกินไปทุกวันมันทำงานทุกวันมันลงสีแล้วมันบดทุกวัน กินข้าวไปทุกวันฟันเนี่ยบดข้าวบดปลาไปทุกวัน40 กว่า 50 กว่ามันหักแล้วมันหลุดมันร่วงมัน โยกมันคลอนหมดแล้วปวดทุกข์ทรมานนะ ใช้มันนานนะลง40-50 ปี แล้วมันอะไรตรงไหนมันจะไปเหลือล่ะเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็เจ็บแล้วทีนี้มีตรงไหนมันก็เจ็บตรงนั้นป่วยตรงนั้นมีกรรมตรงไหนก็ตายเพราะโรคนั้นนะ โรคมันอยู่กับกายเนี่ยจะหนีไปอยู่ไหนจะ ไม่ให้มันเจ็บมันป่วยมันจะไปอยู่ไหนมันอยู่กับเราเนี่ย ตายมันอยู่กับเราจะหนีมันไปอยู่ไหน เรากลัวตายเลยทีนี้กลัวเป็นกลัวตายกลัวเจ็บกลัวทรมานกลัว จะหนีมันไปอยู่ไหนมันอยู่กับเรา เจ็บมันอยู่กับเราแก่มันอยู่กับเรามันอยู่กับตอนเกิดมาแล้วเนี่ย ตายมันอยู่กับเราเห็นมันท่านเห็นคนอื่นเป็นเหมือนเห็นเราเนี่ย มีอวัยวะน้อยใหญ่ไหลเข้าไหลออกดินน้ำลมไฟประชุมกันเข้า เราจะได้ถอนความเป็นเราอัตตาตัวตนความเป็นเราความเป็นกูของกู ความมีทิฏฐิมานะเป็นเหตุให้ถือเขาถือเราทะเลาะเบาะแว้งกันรักกันเกลียดกันชังกัน อิจฉาริษยากันรักกันจะเป็นจะตายก็มีเกลียดมันจะเป็นจะตายก็มีเกลียดอะไรกันเนี่ย ผิดหวังก็เรื่องอะไรทุกข์เพราะเรื่องอะไร ดูสิมันจะเป็นอะไรนักหนาเนี่ย มันไม่ใช่เราหลงหรือเรามันหลงนั้นเราไม่เห็นความจริงอย่างนี้นะ ถ้าเราเห็นคนอื่นถ้าเห็นคนอื่นว่า กายมันสักแต่ว่ากายจริงๆอ๋อมันไม่มีอะไรเลย เราจะไปหลงอะไรของเรามีอยู่นี่ ใช่ไหม ผู้ชายหลงผู้หญิงผู้หญิงมันไม่มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกมันไม่มีดีเสลดหนองเลือด มันไม่ได้กินอาหารไม่ได้ขี้ได้เยี่ยวอย่างเราเลย หรือยังไง หลงว่าเป็นเราตายนะพวกเรา ตอนหลังมามันไม่ได้หลงกันหรอกที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้มันอยู่ได้นะ ก็จะได้ช่วยกันทำมาหากินหาเงินหาทองแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่นะมันหลงอันนั้นแหละ หลงซึ่งกันและกันนะหลงตัวเองก่อน หลงตัวเองแล้วก็ไปหลงคนอื่น นี่เรามาทำอย่างนี้เพื่อให้มันรู้จักนะรู้จักว่าจิตที่มันหลงจิตที่มันไม่ได้อบรม ที่เราไม่ได้ตั้งสติดูจิตของเราเนี่ยโอ้มันเข้าไปยึดกับสิ่งนั้น เข้าไปยึดกับสิ่งนี้จนจะเป็นจะตาย บางคนมันก็ไม่เหมาะกับจะไปนั่งภาวนาพุทธภาวนาโธนะ ที่ไปนั่งก็เพื่อให้มันรู้จักกับจิตนี่แหละ แต่บางคนมันไม่เหมาะมันไม่ถูกจริตไม่ถูกอารมณ์บางคนอาจจะไปเหมาะกับพองกับยุบ ที่มันเกิดมันดับชัดเจนเกิดดับเกิดดับอยู่บ่อยๆ บางคนอาจจะไม่เหมาะแบบนี้ก็ได้ทำยังไงสวดมนต์ อิติปิโสภควานะเมตตาคุณัง อรหังเมตตาอะไรก็ว่าไป ทำไมเพื่อให้รู้จักกับจิตนี่แหละ ดูจิตนี่แหละตอนไปสวดให้รู้จักกับชีวิตนี่แหละ ดูจิตดูใจดูกายดูใจตามธรรมชาติความเป็นจริงเมื่อรู้จักแล้วเราจะได้ละได้ปล่อยได้วาง วางความคิดลงซะ สงบแล้วทีนี้เราภาวนาถูกที่ วางความคิดวางอัตตาตัวตนความเป็นเราที่กายนี้ความเป็นเราที่ใจนี้ลงก็สงบก็สบาย นี่เรามันหลงเจ้าของหลงบ้าหลงบอเลยนะหลงเจ้าของไม่พอหลงอันอื่นทั้งหมดเลย ที่อยู่รอบข้างรอบเอวแล้วนี่นะ ที่สัมผัสได้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ดังนั้นพวกเราดูนะ ดูใจเย็นๆ ดูอย่าเผลอนะ ดูอย่าเหม่อ ดูอย่าลอยนะ ดูน้อมใจเข้ามาพิจารณา มันจะได้สบาย จะได้สงบตั้งแต่เดี๋ยวนี้แหละ